การเล่นลูกสั้นข้างกรีนมีหลาย option ไม่ว่าจะเป็นช็อตที่มันโด่งนิดนึง หรือแบบ chip and run ครับ เพื่อจุดประสงค์เดียว นั่นก็คือ save score วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษ โปรระดับ JLPGA Tour โปรนุกบุษบากร สุขพันธ์ โปรนุกครับการเล่นลูกสั้นข้างกรีนเนี่ยมันสำคัญอย่างไรครับ
ค่ะ อย่างเวลาที่นุกออกไปแข่งในต่างประเทศนะคะ นุกก็ จะไม่สามารถตี on ได้ทุกหลุมหรือ 18 หลุมหรอกใช่ไหมคะ นุกก็จะมีตีพลาดบ้างอะไรบ้าง เราก็จะเจอช็อตลูกสั้นที่หลากหลายรูปแบบ อย่างบางทีนุกไปเจอสนามที่มัน slope เยอะ แล้วเขาตัดหญ้าสั้นแล้วเตียนมากๆอะไรเงี้ยค่ะ เราก็มี option พิเศษที่ช่วย save score นุกได้เหมือนกัน
โอเคครับอย่าเพิ่งเฉลยนะฮะ option พิเศษของโปรนุกนั่นคืออะไรไปชมกันเลยครับ
ค่ะ ได้ได้ค่ะได้
ทีนี้ช็อตที่เรากำลังจะเล่นนะครับมันจะระยะ 15 หลา และอุปสรรคก็คือมี 2 เรื่องก็คือเรื่องของหญ้าที่ตัดแบบเตียนมากๆพร้อมกับ ตัว slope ที่อยู่ทางด้านหน้านะครับ เอ้า ทำไมไม่ใช้ sand wedge อ่ะ
ไฮบริดไม่ได้ไว้ตีไกลอย่างเดียวนะคะ ช่วยแก้ไขช็อตข้างกรีนแล้วก็ save score ได้ด้วย
ไม่ใช่สิเพราะว่านี่พอนึกขึ้นแล้วเนี่ยช่วงเวลาถ่ายทอดสดใหญ่ๆเนี่ยจะเห็นไทเกอร์นะแล้วก็จัสตินโรสเนี่ยพวกอดีตหมายเลขหนึ่งของโลกเนี่ยใช้ประจำเลย
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวลองเข้าเทคนิคพิเศษของโปรนุกเลย
ได้ค่ะ อย่างแรกนะคะ เราต้องวางจัดตำแหน่งเท้าแล้วก็ลูกให้ดีค่ะ ตำแหน่งอยู่ขวานะคะ เราก็เปิดเท้าซ้ายนิดนึง นี่ แล้วก็ยืนให้ใกล้นะคะ แล้วเราก็จดตรงกลาง แล้วก็อย่าลืมนะคะ ยืนใกล้แล้วเราก็ต้องจับชกด้วย น้ำหนักมาอยู่ทางซ้ายประมาณ 60-70% แล้วก็feeling เหมือนเราพัต วงพัตเลย ง่ายๆ ใช้ไหล่พัตเลยนะคะ
คือโอกาสที่มันจะ error ก็น้อยลงใช่ไหมเพราะลูกมันแบบเหมือนวิ่งไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่าถ้าเราใช้
ใช่ไหม
wedge chip เนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเสียเยอะ เพราะว่าเหมือนหญ้าที่เตียนมากเนี่ยจะทำให้มันสอดยาก
ใช่เพราะว่าเวลาหญ้าตัดเตียนๆเนี่ยเวลาเราใช้
ใช่
sand wedge เนี่ยคือถ้าเราผิดพลาดเพียงแค่นิดเดียวเนี่ย bounce ไม่ทำงานปุ๊บหลังลูกหรือไม่งั้นก็ top
ใช่ ก็มีสิทธิ์เสียสกอร์ได้
ใช่
นี่ค่ะ อันนี้ค่ะจะช่วย save score เราได้นะคะ
ไหนลองเล่นอีกสัก2ลูกดู
นี่นะคะ ตำแหน่งอยู่ขวานะคะ เราก็เปิดเท้าซ้ายนิดนึง จับโชก น้ำหนักอยู่เท้าซ้ายนะคะ แล้วก็มองแล้วก็
โอ้คือมันดูง่ายมากเลยนะโปรนุกคือเหมือนกับว่า
<laughs>
คือพัดเลยอ่ะ
ง่ายจริงง่ายจริง
อยู่ในรัศมีไม่เกิน3 ฟุตครึ่งนะโปรนุก
ใช่ค่ะ
แน่นอน save ได้หมดอยู่แล้ว ทีนี้โปรนุกลองฝากถึงคุณผู้ชมนิดนึงว่า key หลักๆมันมีอะไรบ้าง
สำหรับนุกนะคะ option นี้นะคะ จะช่วยลดเปอร์เซ็นต์การ error แล้วก็ key หลักสำคัญนะคะ ต้อง set up ให้ดีค่ะ วางเท้าให้ดี แล้วก็สวิงเหมือนพัตให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าเรา ต้องทำให้เหมือนพัตให้ลูกมันเลียดมากที่สุดค่ะ
แน่นอนเลยครับท่านผู้ชมคือ เวลาที่เราจะใช้ option ไฮบริดจากนอกกรีนนี่นะคืออย่างที่ผมเรียนตอนต้นรายการนะว่ามันจะต้องเป็นช็อตที่พื้นที่หญ้านี้เตียนมากๆนะฮะและอาจจะมี slope ใช่ไหม ถ้าเราอยากจะเก่งช็อตนี้นะครับต้องหมั่นซ้อม
ใช่
นะเพราะว่าถ้าเราไม่ซ้อมเลยเนี่ยลูกสั้นนะครับเราก็ไม่มีทางที่จะชำนาญได้ ไปลองทำดูครับ